ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวแกงป้าศรีนะครับ เป็นร้านที่ขายดีมากในย่านอ่าเดอะมอลล์บางกะปิกับน้อมจิตบางกะปินะครับ นี่ครับ นี่คือการหนุงหุงข้าวเหนียวสดๆเลยนะครับ มื้อเที่ยงนะครับ มากินกันให้แซ่บเลยฝาก เอฟ ซี พี่อุ๊บที่อยู่ต่างประเทศด้วย ถ้ามากรุงเทพนะครับ ร้านแม่ศรีนี่ครับนี่นะกำลังตักเลย หน้าตานางอาจจะดุนะแต่นางนางด่าเก่งแต่นางใจดีนะครับ นี่นี่แกงอะไรคะ โอ้ น่ากินมาก ต้มข่าไก่ หมูทอดนะครับ ดูแต่ไข่พะโล้ผัดบวบ โอ้ยแซ่บเป็นตาแซ่บแท้ๆ ร้านนี้อร่อยถูกด้วยนะครับ ใครไม่เข้าแถวนะโดนแม่ค้าด่า ใครพูดมากก็โดนแม่ค้าด่า แต่
ยาแม่ทัพปากหมา
<laughs> เอ๊ะวันนี้ยิ้มได้นะ เดี๋ยวจะไปกอกๆครับเย็นนี้ไปไหมไปทำข้าวให้ลุงพลกิน <laughs> เดี๋ยวขอลุยข้างในครับ วันนี้มื้อเที่ยงนะฮะ กับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนี่คือเห็นไหมกุนเชียง หมูกรอบ นี่เขาเรียกอะไรผัดกระดูกใช่ไหมแม่สีขาอ่า
ซี่โครงหมูผัดพริกแกงค่ะ
ซี่โครงหมูผัดพริกแกง น้ำน้ำพริกแกงใต้เนาะนี่แกง แกงกะทิฟักทองโหน่ากินมากเลย อ่ะขอถ่ายหน่อยแม่สีอ่าถ่ายหน่อยนะ ออกรายการรายการดัง เอฟ ซี เมืองนอกเยอะเลยดูได้โอ้แต่ละอย่างน่ากินมากเลยค่ะ โอ้ยมื้อเที่ยงนะฮะ มื้อเที่ยง นี่ครับ อ่าส่งทางเดลิเวอรี่อะไรไหมส่งฮะ Grab เกิบมาซื้อได้ไหมฮะ
แก๊สไม่ได้รับค่ะ
รับสินะออกจะดังร้านป้าศรีนะนี่ครับเบื้องหลังทำกับข้าวเนี่ยร้านนี้ของดีนะ สะอาดสดอร่อย แม่ครัวใจดีแต่ปากจัดกันทุกคนค่ะ <laughs> ดูน้ำตาน้ำน้ำปลาพริกของจริงต้องอย่างนี้นะคะ น้ำปลาพริก น้ำปลาน้ำปลาพริกที่นี่นะไม่ห่วงนะ ใครอยากกินเค็มกินเผ็ดตักได้เลย แล้วมีผักด้วย ผักให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งลาบคั่วกลิ้งเท่านั้นนะคะ อ่า ดูก็มีของหวาน เดี๋ยวมีน้ำพริกกะปิด้วย อ่าเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คนก็จะมาเข้าแถวซื้อกันนะ ขนาดพี่อุ๊บนะ เป็นเซเลบ วี ไอ พี ยังเข้าแถวเลยนะครับ เอาการจราจรคับคั่งอ่ามา นี่ร้านเดียวกันน้ำพริกกะปินะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูอ่าพี่ขอถ่ายหน่อยนะ โอ้ยเป็นไงครับ มีอะไรบ้างวันนี้ นี่นี่กล่องละเท่าไหร่คะสี่สิบบาทมีปลาทูด้วย มีน้ำพริก น้ำพริกเจ้านี้อร่อยมากกะปิชั้นดีเลยนะครับ ไม่เค็มเกินไปนะครับ เนี่ยมีมีหน่อไม้ มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีชะอมแล้วก็อะไรนะมะเขือยาวทอดสี่สิบบาทถูกมากหากินที่ไหนไม่ได้แล้ว โอ้ตายแล้วแม่ค้าใจดีมาก อ่าดูแต่คนเยอะมากเลยตรงนี้อาหารอร่อยมากเลยนะครับตรงนี้อยู่ระหว่างทางเชื่อมระหว่างน้อมจิตกับเดอะมอลล์บางกะปินะครับอืมแม่ค้าทักทาย เอฟ ซี พี่อุ๊บหน่อยเออยิ้มหน่อยนะครับ เอฟ ซี บางนอกเยอะนะครับน้ำพริกกะปิแม่ศรีนะครับสี่สิบบาทโอ้โหกินได้อิ่มเลยนะคะอิ่มไหมคะอิ่มไหมคะคุณน้อง สองห่อซื้อไปให้ใครกินคะสองสองห่อเพื่อนนะโอ้โหสี่สิบบาทนี่ซื้อกี่ห่อคะสาว มาด้วยกันนะครับถูกมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาทางนี้ต่อ เดี๋ยว อืมดูดิหมูนี่น่ากินมากเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห อร่อยนะครับมื้อเที่ยงนะฮะในใกล้เที่ยงแล้วนะครับเราอยู่กันที่ทางเชื่อมระหว่างเดอะมอลล์กับอ่าน้อมจิตฮะแม่ศรีแกจะขายที่นี่อ่าดูร้านแกข้าวแกงป้าศรีอร่อยทุกอย่างค่ะ นี่กรุณาเข้าคิวระหว่างเข้าคิวเลือกเมนูได้เลยจะได้เร็วนะฮะใครเรื่องมากนะแม่ศรีด่าเลยแม่ศรีใจดีนะเห็นหน้า เห็นหน้าดูดูด่าเก่งๆแต่ไม่มีอะไรหรอกนะฮะเป็นคนปากร้ายใจดีเหมือนพี่อุ๊บแหละอ่ะ <laughs> อ่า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  อ่า อ่าเดี๋ยวถ่ายกล้องหน้าหน่อยนะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าทำไมไม่ไปแทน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 ขายดีไหมครับวันนี้ ขายดีไหม ขายดีไหมนี่ข้าวเหนียวนึ่งกันสดๆเลยเนาะใช่ไหมนึ่งกันสดๆเลยเนาะ อืมอืม อืม หลากหลายเมนูนะมื้อเที่ยงนะครับมากินกันได้นะครับวันนี้ดูแต่แม่ครัวกำลังทำกันใหญ่เลยนะครับอืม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  อืม อืม ข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับนี่ก็อร่อยนะครับ อืม เหนื่อยกันไหมคะสาวๆ อ่าอ่า นะครับมื้อเที่ยงนะครับมาแล้วนี่ผัดอะไรคะผัดอะไรคะน่ะ โอ้น่ากินมากผักผักผักรวมนะฮะผักรวมนี่นี่อะไรเอ่ย
กุ้งค่ะ
กุ้งทอดนะครับโอ้โหร้อนๆเลยนะครับโอ้ยต้องกินแล้วเนาะ อดไม่ไหวต้องกินแล้ว ครับ มื้อเที่ยงนะครับร้านแม่ศรีข้าวแกงแม่ศรีนะครับเออ อืม อ่าถือให้หน่อยเดี๋ยวจะไปยืนแม่ศรีถือถ่ายตรงนี้ว้ายตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้จับทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไง
จับทางนี้ตั้งแต่เดี๋ยวจะบังกล้องตั้งแต่นี้อ่าเดี๋ยวนะกดนะอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่างนี้
ค่ะ
โอเควันนี้เราอยู่กับแม่ศรีนะครับขายดีนะครับอร่อยมากปกติแกไม่ใครเข้านะพี่อุ๊บเป็นคนเดียวที่ได้เข้ามานะใครเข้ามาแกเอาทัพพีตีหัวเลยนะเนี่ยจริงๆอ่า เอฟ ซี เมืองนอกรายงานตัวค่ะฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เวเนซุเอลาปอร์โตริโกโคลัมเบีย ยู เอส เอ สวีเดนอิตาลีเนเธอร์แลนด์เยอรมันสปปลาวรายงานตัวด้วยกันที่แม่ศรีนะคะคนดีศรีบางกะปินะครับกับข้าวอร่อยมากนะครับยังไม่มีผัวค่ะ <laughs> มากรุงเทพอย่าลืมแวะมากินนะครับระหว่างทางเชื่อมน้อมจิตกับเดอะมอลล์บางกะปินะครับอ่าขายดีๆนะคะไปแล้วเดี๋ยวโดนแกด่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ่าลุงพล
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ่าลุงพลไหมคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้สวัสดีเป็นวะ อ่าอย่าเพิ่ง เออ
ฝากฝากใครหาลุงพลฝากลุงพลด้วยนะ
หา เอาเอาแกง
หวัดดีเป็นใช่ไหม
มาเยี่ยมร้านป้าตีด้วยเด้อ
ฝาก ฝากว่าไงอะฝากว่าไงอะ
มาฝากมาเยี่ยมร้านป้าตีด้วยเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยววันนี้ไปรอบเย็นครับวันนี้กับข้าวอร่อยฝีมือจัดจ้านรสจัดจ้านมากที่สำคัญถูกมากสะอาดอร่อยแม่ครัวคัดเลือกมาเลยแม่ครัวแต่ละคนที่นี่ห้ามมีผัวค่ะถ้ามีผัวแล้วก็จะทำงานมาทำงานสายอาหารไม่อร่อยวันไหนนางทะเลาะกับผัวมานะกับข้าวไม่เป็นตะแดกเลยไม่เป็นตะกินเลย <laughs> โอเคครับครับเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นี่ก็อร่อยนี่ก็เป็นขนมจีนนะครับขนมจีนขนมจีนอะไรอะ บ้านแสนรักนะครับนี่เจนี่โอ้โหขายดีไหมเจ๊ ขายดีไหมผักเยอะมากขนมจีนต้องผักเยอะๆนะครับ อืม โอ้น่ากินมากเลยนะครับมื้อเที่ยงกันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับโอเคครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ นะครับสับตะไคร้กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ